ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดารณีจากโนวันนะคะ ครูกศนตำบลโนนทันค่ะ ซึ่ง ในเดือนนี้เราจะมาแนะนำในส่วนของแหล่งเรียนรู้ ชุมชนตำบลโนนทันนะคะ ในเรื่องของกลุ่มปุ๋ยชีวภาพนะคะ หรือปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่ง เราจะมา ศึกษาแหล่งเรียนรู้ของกลุ่มปุ๋ยบ้านหนองบัวเหนือนะคะ เดี๋ยวจะให้ ทุกท่าน ได้รับความรู้จาก วิทยากรหรือว่าตัวแทนกลุ่มปุ๋ยอาชีพกลุ่มปุ๋ยนะคะของเรานะคะในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับ ผมนะครับ ผู้ใหญ่วิสิตภูกองชนะนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่8นะครับตำบลนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู ประธานกลุ่มปุ๋ยนะครับ บ้านหนองบัวเหนือ นะครับ โดยมีสมาชิก ของกลุ่มปุ๋ยเราทั้งหมด 25 ท่านนะครับ จากการกลุ่มปุ๋ยที่เราตั้งขึ้นมานะครับ ก็ได้ประมาณ 6-7 ปีนะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 นะครับริเริ่ม โดย เริ่มแรกนะครับ ก็มีการรวบรวม นะครับ เงินทุนจากสมาชิก 25 ท่านนะครับ คนละ 2,000 บาทนะครับ โดยเราตั้งกลุ่มปุ๋ยขึ้นมาเองนะครับ แต่ก่อน นะครับ แล้วเราก็ทำเริ่ม มาเรียกแล้วเราก็ได้งบประมาณนะครับ จากโครงการ 9101 นะครับ จากโครงการพระราชดำรินะครับ โดย พร้อมนะครับงบจากกศนนะครับ ที่สนับสนุนนะครับ ให้กับกลุ่มปุ๋ยหมักชีวภาพของหมู่บ้านหนองบัวเหนือของเรา นะครับ และก็ขอบคุณทางกศนด้วยที่มีงบประมาณ นะครับ ให้กับกลุ่มปุ๋ย บ้านหนองบัวเหนือของเรานะครับ เป็นประจำเรื่อยๆมา และนะครับ ตามโครงการที่เราทำมาตรงนี้ ก็มีผลดีให้กับ ชาวเกษตรกร นะครับ ของประชาชน บ้านเราโดยนะครับในการใส่ปุ๋ยหมัก เราจะลด ต้นทุน จากการซื้อ ปุ๋ยเคมีนะครับ จาก การซื้อปุ๋ยเคมีเรานี้สอบหนึ่งก็ตกประมาณ 800-900 นะครับ เราก็ใส่ประมาณต่อไร่ ถ้าเราใส่ ตัวเนี้ยปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้เราก็ลดประมาณ ก็ไร่หนึ่ง ก็ประมาณ1ตัน1ตันนะครับ
แล้วต้นทุนในการทำปุ๋ย ในประมาณราคาเท่าไหร่คะ
ต้นทุนในการทำปุ๋ย ประมาณ1 ตัน
กระสอบ 1 ตัน
นะครับ1ตันหรือประมาณ 1,000 กิโล ก็ตกอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาท
โอ้2,000 กว่าบาท
นะครับ 2,000 กว่าบาท
ซึ่งเรารวมสมาชิกกลุ่ม
ครับ
โดยทุนที่มีอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
25 คนคนละ2,000
ครับ 2,000 ถ้าจากต้นทุน 2,000 เราจะได้ปุ๋ย หมักประมาณคนละ5 ตัน
คนละ5 ตัน
ครับ5 ตันนะครับ
ซึ่ง ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะอยู่นะคะ
ที่เยอะอยู่ครับที่เยอะมาก
ค่ะ ใช้ตลอดทั้งปีเลยไหมคะ
ใช้ตลอดทั้งปีเราจะเริ่มทำประมาณช่วงเดือนกุมภา
ค่ะ
นะครับกุมภาพันธ์จะเริ่มเพราะว่ากุมภาพันธ์มันจะมี คั่วกากอ้อยนะครับทางโรงงาน
แล้วส่วนผสมที่เราทำในส่วนของปุ๋ยเนี่ยค่ะมีส่วนผสมอะไรนะคะมีกากอ้อย
หนึ่งนะครับ กากอ้อยนะครับเป็น
ค่ะ ตัวหลักใช่ไหมคะ
เชื้อเป็นตัวหลักที่เราต้องใช้เยอะหน่อยครับตัวหลักกากอ้อยรอบหนึ่งเราก็ตกประมาณ50 ตัน
50 ตัน
ครับ50 ตัน
มีตัวไหนอีกคะ
นะครับสองนะครับจะมี ไอ อย่างเช่นนะครับปุ๋
ปุ๋ยคอกใช่ไหมคะ
ยคอกนะครับ อาจจะเช่นปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกถ้าเราทำประมาณ50 ตันก็อยู่ประมาณ200 กระสอบนะครับตามปริมาณแล้วก็ ขี้ไก่นะครับ แล้วก็ปุ๋ย มูลหมู นะครับ แล้วก็ น้ำหมัก
น้ำหมัก
น้ำหมักชีวภาพต้องมีหัวน้ำหมักด้วย ก่อนเราจะมีน้ำหมักเราก็ต้องหมักให้มันได้หัวประมาณ1 ปี
เป็นส่วนผสมใช่ไหมคะ
เป็นส่วนผสมเป็นหัวเชื้อที่ต้องเดินให้ปุ๋ยมันต้องมีหัวเชื้อเดิน
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
หลังจากที่เราทำตรงนี้แล้วนะคะเรามีการต่อยอดยังไงคะในส่วนของการทำปุ๋ยชีวภาพค่ะ
ถ้าเราทำ ตรงนี้การต่อยอดนะครับส่วนหนึ่งนะครับกับประมาณเราก็จะเรานำไปจำหน่ายโดย ทางกยท
กยท
หรือการยางแห่งประเทศไทยนะครับเรา
เป็นผู้
เป็นผู้มาจัดซื้อประมาณปีละ10ประมาณ10 ตันหรือครับ10 ตันหรือ10,000 กิโลโดยตันละ 4,000 บาท
ค่ะ
นะครับ
แล้วที่เราเห็นอยู่ วางอยู่นี่แล้วคะมันยังไงคะเนี่ย
ตรงนี้
จะนำไปจ่ายที่ไหนคะเนี่ย
จะนำหนึ่งนะครับจะไปจ่ายในกับสมาชิก นะครับสองนะครับก็จะนำเอาไปจำหน่าย ตามพื้นที่นะครับอาทิเช่นตามร้านค้า
ตามร้านค้าที่เป็นร้านค้าในส่วนของร้านต้นไม้อย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ขายต้นไม้อะไรก็ได้หรือประชาชนที่จะสั่งเรา
อ๋อ กระสอบแบบเนี้ยกระสอบเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้ก็สอบละ ที่จะขายประจำก็ประมาณกระสอบละ50 บาท
แล้วเราส่งยังไงคะ
ประส่งก็ประมาณ5 ถุง 5 ถุงประมาณ80 บาทแบบนี้ครับปุ๋ยที่เราหมักไว้ประมาณเดือนครึ่งเราก็จะสามารถ ทำปุ๋ยได้แล้วเพราะว่าปุ๋ยตรงที่เราเนี่ยจะเป็นส่วนมากก็จะเป็นปุ๋ย
แห้งแห้งใช่ไหมคะเนี่ย
แห้ง ครับแห้งจะละเอียด
ความชื้นจะไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ความชื้นจะไม่มีความร้อนจะไม่มีสามารถ เอาไปใส่ต้นไม้และ พืชผักได้เลยครับตรงนี้สำเร็จ
ไม่ต้องผสมดินแล้วใช่ไหมคะสามารถใส่ได้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ตรงนี้ถ้าเราปลูกอาจจะเช่นปลูกต้นหอมปลูกไม้ อ่อนๆเราต้องผสมดินเพราะว่ามันแรง
อืม แต่ถ้าเป็นพวก
พวกต้นไม้
ต้นมะม่วงที่มันยืนต้นแล้วใช่ไหมคะ
ต้นมะม่วงครับ
ไม่ต้องผสมใช่ไหมคะใส่รอบๆเลยเลย
ต้นมะม่วงต้นไม้นั้นมันต้องผสมใส่รอบๆไปเลย
อ๋อ
ใส่รอบไปเลยดินมันจะร่วน มันจะเลื่อนร่วนซุยมันจะมีไส้เดือนขึ้นมา
ค่ะ อื
นะครับแต่เวลาต้นไม้มันก็จะเจริญเติบโตได้ดี
ม
มันจะเป็นสีเขียวตลอดปีเลย
ค่ะ
ครับตรงนี้
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทางกลุ่มอาชีพนะคะแล้วก็ทาง ผู้ใหญ่บ้านท่านวิสิตภูกองชนะนะคะที่มาให้ความรู้ในเรื่องของแหล่งเรียนรู้การทำปุ๋ยชีวภาพของชุมชนตำบลโนนทันของเรานะคะค่ะถ้า มีท่านไหนได้รับชมคลิปของเราแล้วแล้วก็ สนใจติดต่อสอบถามสั่งซื้อ ในจำนวนที่ ปริมาณที่ค่อนข้างมากสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางไหนคะ
หนึ่งนะครับก็ตามเบอร์โทรนะครับ
ค่ะ เบอร์โทรเลยค่ะ
095-657-8089 นะครับของผู้ใหญ่วิสิตภูกองชนะนะ
สายตรงเลยนะคะ
คล้ายตรงนะครับหรือผ่านทาง
ค่ะ
Facebook นะครับ Facebook ก็คงจะตามมาเนาะ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ ครับสวัสดีครับ